เวลาผ่านไปครับงานปิดทองก็เริ่มจะใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าให้มีสีแดงนะครับอย่าให้มีสีแดงยังมีสีแดงอยู่เลยใต้แขนขวา อย่าให้มีสีแดงนะ ไงพี่เสือ โอเคไหม นี่พี่เสือกับตรงมือนี่ตรงมือนี่ ไหม
มือแขน
พ่อโสธรครับเมื่อวานเราปิดองค์พระไปแล้วนะครับวันนี้เราปิดที่ฐาน ด้วยนาคและตัวหนังสือสีเงินนะครับโอ้โห สวยจริง น้องๆช่วยกันปิดนะครับผมยังไม่ได้ทำเลยวันนี้ วันนี้ครับเด็กซ่อมพระกับร่วมกับน้องๆเด็กพิเศษครับก็ปิดทองไปอันนี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับ ที่เราปิดไปครึ่งองค์นะครับปิดตรงพระวรากายไปก่อน นะครับอันนี้เป็นองค์แรกที่เราปิดนะครับ ที่เราปิดสำหรับวันที่อาทิตย์นะครับ เด็กซ่อมพระกับน้องๆเด็กพิเศษครับ ปิดองค์พระองค์นี้ไป ส่วนหลวงพ่อโสธรครับก็ทำการปิดที่ฐานนะครับ ปิดด้วยนาคและตัวหนังสือสีเงิน หลวงพ่อโสธร องค์นี้ครับเป็นองค์ที่สองที่เราปิดกับน้องๆเด็กพิเศษนะครับ นี่เหลือแต่ฐานยังปิดวันหลังวันนี้ไม่ทันครับวันนี้ไม่ทัน องค์จตุคามครับต้องทำการลอกสีเป็นการใหญ่ แล้วตอนนี้กำลังล้างสีออกนะครับโอ้โหที่แบบคราบ เยอะมาก วันนี้เรากวาดไปรอบสองสามรอบนะครับ เป็นไง
ยากมาก
<laughs> หนามากนะ
หนาแล้วน้ำยาโดนมือไม่ได้ขนาดใส่ถุงมือกระเด็นโดนนี่แบบ
ครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะสวยนะครับเดี๋ยวจะสวยแล้ว
นี่ให้ดูเป็นแบบนี้
ลงไปเลยเข้าตาลงเข้าตา
ใส่แว่นใส่แว่น
ครับวันนี้วันที่3 มิถุนาครับ เราอยู่ที่วัดลาดสนุ่น เพื่อทำการปิดทองนะครับวันนี้ หลังจากที่ได้ยินว่าเมื่อเด็กอักษรมารวมหัวกันตัวกัน ก็มีการทดสอบความรู้สมัยโบราณกันว่า เธอรู้ราชาศัพท์อะไรบ้างลืมกันหรือยังนี่
อย่านะอย่านะ
อย่านะเราแพ้คนภาษาญี่ปุ่น พระเศียรว่าอะไรพระเศียร
พระเศียรศีรษะ โอ้ยจบข่าวเลย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้ไม่
จำได้ไหมส่งครูคืนยัง
อาตมาแหละถ้าเป็นศีรษะมันอาตมานะแต่ไม่รู้
ฮะ
อาตมะ
ว่ามัน อาตมาไงแต่เราไม่รู้ว่ามัน
อาตมา
ภาษาฝรั่งเศสเหรอ
ใช้
ไม่เอาทั่วไปเอาทั่วไป
อาตมา
แล้วภาษาฝรั่งเศสละแต
เอาละปากพระโอษฐ์พระโอษฐ์
พระโอษฐ์พระโอษฐ์
คุจิ
เอาละภาษาฝรั่งเศสคือ
อุนมง
เมาส์เมาส์
เอาละเราไม่ถามมากเดี๋ยวจะขายเพื่อน
อย่าทำเยอะเดี๋ยว
เก่งหมดจำได้ฝรั่งเศสคือหมดแล้ว
เขารู้ความจริงจำได้จำได้
ฝรั่งเศสคือหมดแล้ว
ฉันก็ไม่รู้ว่าคนที่สัมภาษณ์เราจะรู้
นึกอยู่เหมือนกันคืนครูหมดแล้ว
ครู
พอเราปีสองเราได้เอฟเราก็เลยไม่เรียน
เราต้องบอกว่าเก่งเนี่ยเด็กสวนนะ
อ๋ออุนบูช
อุนบู
ปาก
บูช
นั่นภาษา
อ๋อลาบูส
ดัต
อ๋อ
ลาบูสใช่ไหม
ฉันภาษาดัตเขา
เออใช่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 
ลาบูสลาบูส
ลาบู
เราถูกไหนใช่ไหม
เพราะว่าเราจะมีหลายภาษา
ไม่ต้องถามให้ตรงคำตอบ
<laughs>
สาวสอนนะคะ โอ้ยตรงนี้ผมคัดตลอดที่หน่อย
เดี๋ยวขัดเดี๋ยวขัด
ขัดอีกเหรอ
เดี๋ยวใช้กระดาษเดี๋ยวเราขัดให้
ขัดเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันนะแก้วจะเนียน
ขัดให้เรียบขัดให้เรียบ
ขัดให้ไม่เข้ากัน
ต่อไปเป็นงานลงน้ำยาครับโดยสาวน้อย
สาวน้อยร้อยช่าง
และคุณแม่ยายนะครับ
ว่าที่เราต้องใช้คำว่าว่าไอ้คุณแม่ยายเลย
<laughs> ที่
เมื่อไหร่จะโพสสินสอดมาสักที
เขาตกลงปรงใจกับเธอแล้วเหรอ
รอสินสอดร้อยหาบอยู่เนี่ย
ร้อยหาบเลย แต่ลูกเขาเก่ง
ค่ะแก้วขอไปซีว่าขอเป็นอะไรนะร้อยหามนี่ขอเป็นทองคำเปลวทองวิทยาศาสตร์ได้ไหม
ชอบผู้หญิงฉลาด ทองวิทยาศาสตร์
ทางวิทยาศาสตร์
ทองวิทยาศาสตร์ได้ไหม
ซึ่งคุณแม่ก็โอนมาให้เรื่อยๆยายซื้อขนมยายมาก
เอาของ AI ได้ไหม
ไม่ลงทุน
เอาเป็นของ AI อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลงทุน
ไม่ลงทุนเลยนะคะถ้าลูกเขย
โอเคไม่กลัวแล้วอธิษฐานดีๆครับอธิษฐานดีอาจจะพุทโธในใจ สวดมนต์ไปในใจก็ได้แล้วก็ลงน้ำยาไป ไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้ว
เราคนละฝั่งนะคะพระเกศาเนี่ย
คุณนายแบมครับเกิดวันจันทร์ มาถึงปั๊บก็พุ่งมาหาพระปางห้ามญาติเลยวันจันทร์
ป่าก็พูด
เกิดวันจันทร์เวลากี่โมงเนี่ย
ตอนเช้าอ่ะ8 โมง
ตอนเช้าด้วย 8 โมงเช้าวันจันทร์
ทำหายใจตัดล้อ
วันนี้ใส่ผ้าถุงสีม่วงชมพู <laughs>
พระไตรรัตนะ
เนี่ยทองเรามีทองแบมเลยนะครับทองแบม ทองแบมนะครับ เป็นทองแผ่นใหญ่ไว้ปิด ซึ่งคุณได้แบบ ทำบุญมา 14,000 แผ่น เดี๋ยวดูว่าเมื่อปิดทองแล้วท่านยังงามขนาดไหน ส่วนข้างนอกครับองค์จตุคามรามเทพก็กำลังทำการ ทำความสะอาดองค์นี้ ผมใช้ว่าสกปรกมากนะครับสกปรกมากแล้วก็หนามากคราบสกปรก เราก็พยายามทำความสะอาดให้ได้มากที่สุด
สีทองออกสีดำเห็นไหม
สีดำออก
ดำมันออกไปแล้ว
นี่เป็นน้ำยา
นะ
ล้างห้องเครื่อง ถ้าเราลองสั่งมาดูว่าถ้าล้างองค์ท่านจะเป็นยังไงบ้างโอเคนะออกเนี้ย
ออก
โอเค เป็นไงไม่ได้เจอกันกี่วันเนี่ยกี่เดือนเนี่ย
สีดำออก
วัน2 เดือนเลยพี่
2 เดือนหงุดหงิดไหม
อ๋อ
ฮะ
มีคันเลย
<laughs>
เอามาจากไหมชิมเปล่า
ของซื้อของขาย
อ๋อโอเคเท่าไหร่
เอามาเอามาเอามาให้
แต่ไม่เอามาแต่ไม่ให้กินใช่ไหม
ไม่ให้
ให้ซื้อ
<laughs> ให้ซื้อ
ทำงานให้เสร็จก่อน <laughs> องค์นี้ไม่เสร็จไม่ให้กิน
เอาแล้วมึงตายละ
ตาย องค์นี้นี่ กี่วันจะเสร็จเนี่ย
พระปางมารวิชัยครับเราปิดทองไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู้น
เราก็จะ overlap กันด้วยอย่างนี้นะคะ
วันนี้จะปิดแผ่น บัวด้วยสีชมพู ทำไมถึงเป็นสีชมพูเพราะนี่ครับ
ถึงแล้ว
ผ้าถุงน้องแบมสีนี้พอดีเลยเอ๊ะเกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
ไปนะคะคุณตาม คะ
ไม่บัวแล้วชมพูไง
อ่ะมา
วันนี้หยิบชมพูมา ก็เลยได้ลองบัวชมพูครับบัวชมพูฟอร์ด
เออบัวชมพูฟอร์ดเลย ยุค90เลย
เดี๋ยวดูนะครับว่าเมื่อเป็นบัวชมพูแล้วจะเป็นอย่างไร
มันชมพูชมพู
แต่เข้ากับพระ
ที่ติดครึ่งหนึ่งชมพูครึ่งหนึ่งฟ้านะครับ
อยากทำยังไงเป็นไงเอามาสองสีนะ
อันนั้นเกินไปนะ
เนี่ยถ้าติดอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วแบงค์นะ
นอกจากลงถ้าลงทีละสีได้
อืม
ลงเนี่ยชมพูฟ้าชมพูฟ้าสลับได้
ครึ่งครึ่ง แต่งานละเอียดมาก
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวดูองค์ต่อไปจะทำชมพูฟ้า
เออเออเอา
ตรงไหนเดี๋ยวนี้มันไม่ติดไม่หนึบแล้วมันก็จะอาจติดไม่ได้
เห็นด้วย
มันก็ใส่แล้วก็ตัดแล้วก็ออกเอง
ถ้าไม่ใส่ถ้าใส่ผ้าถุงสีเขียวมาก็จะ บัวสีเขียว
มาแล้ว
ติดตามครับทำไมถึงเป็นบัวสีชมพูได้ไหม
ได้
นี่ไง
ใช่ชุดชมพูนี่ ทั้งเล็บทั้งแขนทั้งผ้า
ได้ไม่ โยกโยกต้องเดี๋ยวนะ
ผ้าพิษผ้าสิ้น
เดี๋ยวเราให้แปะแผ่นนี้กัน
ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้นะโยกโยกกล้อง
นะครับ ส่วนนี้ครับทีม Dream Team ของงานแกะล้างมาแล้ว Dream Team โดยหนูมโน
งานช่างนะเนี่ยงานช่าง
<laughs> ช่างอะไร
ช่างเถอะ
แล้วมีตัวเฮียมาหนึ่งตัวนะฮะเฮ้ยสั่งแล้วเหรอ
ครับ
สั่งยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
ในรถเหลือกี่ขวดเนี่ย ในรถเหลือกี่ขวด
4 ขวด
เอาเปล่ากิน
เอาดิพี่มา
เอา
มีงานแปลมีงานแปลไปก็ได้
อันนี้เราขูดดูว่า
ขูดยังไงพี่ขูด
ไอ้ไม่ตรงไหนเรียบๆนะไม่
ไม่ต้อง
ตรงที่มันดูแล้ว
ที่มันพูดอันนั้นขึ้นมาใช่ไหมพี่
นะครับทีมของการ
ไปจัดไป
แต่ถ้า
แตะโอ้โห
มันอย่างเงี้ยมันบางแล้วมันขูดไม่ออกแต่ว่า
ไหนดูดิแผ่นหนาขนาดไหนวะ
บางทีมันเป็นหนาๆอย่างเงี้ยเนี่ย
มาครับ
โอ้โหมีหน้าอะไร
1 มิล
ไม่ต้องเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะตัดแล้วก็หรือว่าเนี่ยอย่างดูว่าอันไหนที่มันแบบ
เราสั่งช่างมาจากอิตาลี
นะครับ
มิสเตอร์มโน
มโน
มนุษย์โต ไปเป็นคนอิตาเลียนแต่ว่าพออยู่เมืองจีนไปมาอยู่เยาวราชนานไง
ไหนมาพี่มา
ไปผ่าตัดหน้าใหม่ เฮ้ยโจ้ ไปผ่าหน้าใหม่
ผ่าหน้าใหม่
ให้เข้ากับเยาวราช
เยาวราช
พอจมูกโด่งก็ทุบให้แบน
ได้ถ้ามันบางมากนะคือไม่ต้องดูเพราะตอนนี้เรา
ไม่ได้ทุบครับ
ปั๊ม
ขัดไปหลายรอบแล้วดูว่าอันไหนที่มันแบบที่มันหนาๆแล้วมันแซะออกได้ครับ
ตลก